สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ เราอยู่ในเรื่องของทำอย่างไรถึงจะมีสุขภาพดี เป็นคำถามที่ยอดนิยมนะครับ ก็ผมพูดถึงหลักคิดนะครับ ว่าเราจะเลือกวิธีไหน มันมีหลักคิด2กับ3นะครับ แล้วก็พูดถึง5อ พูดถึงอาหารไปแล้วนะครับ พูดถึงอากาศไปแล้ว พูดถึงอารมณ์ไปแล้ว ซึ่ง3ตัวนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อสุขภาพนะครับ ส่วนเรื่องที่4ก็สำคัญ แต่ไม่มากเท่ากับ3ตัวแรก ไม่มากเท่ากับอาหารอากาศแล้วก็อารมณ์นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายนี้ท่านอย่าเอาฝรั่งมาจับมากเกินไปนะครับ ผมจะเน้นไปทางแผนไทยนะครับคุณทางตะวันออก เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ เรื่องการออกกำลังกายนี่นะ ผมให้หลักอย่างนี้ครับ ท่านต้องไปสังเกตดูนะลำไทเก๊กเนี่ย เขาไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วนะ เคลื่อนไหวช้า ไม่ได้เกร็งด้วยนะ ท่าไล่ลำของเขาเนี่ยมีผลต่อการไหลเวียนของเลือดเลย ฝ่าลุนกงนี่ก็มีผลเหมือนกันนะ ผมทดลองดูแล้วได้ผลเหมือนกัน เหงื่อออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็โยคะเนี่ยถ้าเมืองไทยนี่ก็เรียกฤาษีดัดตน อยู่ที่วัดโพ80 กว่าท่านะครับ ถ้าอินเดียก็เขาก็จะมี ท่าหลักของเขานะครับ ก็มีนั่งกับยืนอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วส่วนฝรั่งเนี่ยเน้นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว เราเรียกว่า aerobic dance หรือการลีลาศ หรือการวิ่งจ็อกกิ้ง หรือการเดินเดินก็มีเดินช้าเดินเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มันมีวิ่งสั้นวิ่งยาววิ่งเร็วเลยเขาวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนฮาล์ฟมาราธอน คือฝรั่งจะเน้นการ movement แต่หมายถึงเคลื่อนไหวเร็วนะครับ แต่ทางแผนไทยก็จะไม่ได้เน้นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี้เราก็จะมาคุยแบบแผนไทยออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายตอนนี้เนี่ยมีคนบอกอายุมากอย่าไปวิ่งนะเดี๋ยวเข่าพัง แต่ผมเป็นคนผู้สูงวัยวิ่งก็ไม่เห็นจะพังเหมือนกันนะ ที่เข่าพังเพราะอะไรผมมาวิเคราะห์ดูนะครับว่า ไขข้อครับ เราไปเอาวิชาฝรั่งมามากเกินไป บอกถ้ากินไขมันเนี่ย ทำให้อ้วน เป็นเกาต์บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับทำให้เราไปตัดไขมันออก ไขข้อก็เลยไม่มี แกงกะทิก็ไม่กิน อะไรก็ไม่กิน กินแต่ไม่มีไขมันเลย จนคุณไม่มีไขมันเลย คุณคิดเลขไม่ได้นะ สมองมันต้องการไขมันนะครับ ความจำก็จะเสื่อม คิดคำนวณอะไรก็จะไม่ได้นะครับ ถ้าคนที่ จะปวดจ้อยเลยแหละ ปวดตามข้อเนี่ย ข้อเข่านี่จะอันดับแรกเลย เพราะว่าน้ำมันไขข้อไม่มีมันแห้งไป คือคนโบราณเรียกว่าจับโปงแห้งนะครับแต่เราไม่ได้มาคุยเรื่องปวดเข่านะครับ เรื่องการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยคุณต้องให้เข้าใจก่อนว่าโยคะหรือดีไทเก๊กก็ดีเขาจะรวม2อย่าง เรื่องการเคลื่อนไหวกับการหายใจ นี่คือแผนโบราณเลยนะแผนตะวันออก เราเรียกการเคลื่อนไหวและหายใจว่าการฝึกสมาธิด้วย สมาธิไม่ใช่นั่งเฉยๆนะ ฝึกสมาธิก็คือจดจ่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับเนี่ยก็คือหลักการแค่นี้ง่ายๆแต่เนี่ยถ้ามันยืดอธิบายมากๆกว่านี้ก็คือ บิดดัด สลัดดึง คือพวกหมอนวดนะครับก็ต้องว่าบิด การบิดแขนบิดกล้ามเนื้อบิดต่างๆเนี่ยครับสำคัญครับ บิดดัดสลัดดึง ตอนนี้เนี่ยมันมีคำถามเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วผมเองก็เป็นด้วยนะมันเมื่อย พอเล่นมือถือมาก คุณนอนอย่างเงี้ยท่าอย่างเงี้ยหัวมันหนักไปหน้า นะครับเขาบอกว่าให้นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็คางย่นไปหลัง บ้างตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ครับมันจะตึงครับ ตึงมากเลยวิธีแก้นะครับนั่งก็ได้ยืนก็ได้ให้ทำอย่างนี้นะครับมือประสานกันอย่างนี้นะครับแล้วก็บิดออก ให้สุดนะครับ เนี่ยยืดเส้นนะครับ แล้วก็ บิดตอนนี้เริ่มบิดแล้ว ถ้าคนไหล่ติดก็ได้แค่นี้นะแค่นี้ก็แค่นี้นะครับบางคนได้แค่นี้ก็แค่นี้บางคนได้แค่นี้ก็แค่นี้อย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวอักเสบ ก็อย่างนี้ครับ แล้วตรงนี้ ตัวชี้วัดก็คือแขนสองข้างต้องแนบหูครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าข้างนี้มีปัญหาแล้วข้างขวาเนี่ยมีปัญหาถ้าอย่างนี้ข้างซ้ายมีปัญหา หัวอยู่ตรงๆนะไม่ใช่ก็อย่างนี้มองหน้าไปตรงๆครับอย่างนี้ครับ เนี่ยแล้วก็ แขนไม่งอนะครับบิดสุดๆอย่างนี้ครับ ยกละ10 ครั้ง ท่านจะได้เส้นเนื้อครับยืดตรงบ่าเนี่ยยืดหมด นะครับ ถ้าว่าปวดคอเล่นมือถือมากอะไรมาก หรือหมอนรองคอกระดูกทรุดตรงนี้ C3 C4 อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ยกขึ้นอย่างนี้ แล้วแนบหูมองไปตรงๆยกละ5 นาทีครับ แต่ถ้าวันแรกยก5 นาทีป่วยเลยนะครับ วันแรก30 วิก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มไม่ใช่วันแรกครั้งแรก30 วิ แล้วพอว่างก็ทำใหม่เพิ่มเป็น60 วินาที1 นาที แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ คนโบราณเขาไม่รีบนะครับให้นึกถึงเพลงไทยนะครับ กว่าจะร้องเพลงค้างคาวกินกล้วยหรืออนูเนี่ย ไปนานเลยครับครึ่งเพลงแล้วขึ้นอนูอยู่2 คำ ไม่เหมือนปัจจุบันที่มันรวดเร็วนะครับเพลงแรปร้องเพลงจบแล้วดนตรียังมาไม่ทันเลยนะครับ มันคนละเรื่องกันนะครับนี่เราพูดถึงแผนไทย นี่ก็คือ2ท่าแล้วนะครับ เยอะยืดคอก็ท่านี้ครับ ถ้าตรงเนี้ยจอยตรงเนี้ย ก็บิดไปหลังเพราะฉะนั้นคนไหล่ติดเนี่ยถ้าอย่างนี้หายทุกคนนะครับ ถ้ากลัวอักเสบนะครับไม่ได้โคตรขายน้ำมันนะคือน้ำมันว่าน801เนี่ยมันทาไม่ต้องนวดก็ได้ แต่ท่านทาตรงนี้เอ็นมันจะหย่อนนะครับ มันจะมีพวก พวกรักษาเอ็นรักษากล้ามเนื้อเยอะครับทาน้ำมันไปตรงนี้เยอะๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ยหนึ่ง แล้วก็ตรงสะบักหลังนะครับ ตรงนี้จอยตรงนี้ สำคัญ ท่านทาไปเรื่อยๆเนี่ยครับแล้วตรงปีกนี้ก็สำคัญนะครับก็ทาไป เส้นที่หนึ่งนะครับจากไหปลาร้าตัวนี้ มาถึงหัวไหล่นี้นะครับ เส้นที่สองนะครับ เขาเรียก คอบ่าไหล่เนี่ยครับเส้นนี้ครับ นะครับตรงแถวนี้ เส้นที่สามคือสะบัก เนี่ยแนวนี้เลย เส้นที่สี่ก็คือกล้ามเนื้อปีกตรงนี้ครับ นะสี่เส้นที่สำคัญนะครับ ถ้าจะมาบิดถึงแขนพวกนิ้วล็อกก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะครับก็ทาจากตรงนี้แล้วข้อต่อนี้แล้วก็ตรงนี้ใต้ฐานนิ้ว เอาทีละขั้นตอนนะครับเอาคอก่อน อึ๊บ5 นาที เอาแขนบิด ช้าๆนะครับลำช้าๆ แล้วก็หายใจไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือบิด แขน แล้วถ้านิ้วล็อกก็บิดอย่างนี้ครับแล้วก็บิดออกมาจนสุดเนี่ยผมไม่สุดผมก็ติดนะครับถ้าคนไม่ติดนี่จะได้สุดนะครับแล้วสองข้าง ข้างนี้จะเป็นน้อยกว่าเห็นไหมครับ ต้องให้สุดเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องฝึกครับเพราะตอนนี้เริ่มติดหมดแล้ว จอยต่างๆอายุมากนะครับ ช่วงหลังช่วงเอวช่วงอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันมีคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะตัดมาเสริมไปให้ ท่าแรกเป็นท่ายืนนะครับ ก็คือยืนกลางขาเล็กน้อยนะครับเอามือตั้งตรงนี้ครับตรงที่ขาหนีบนะครับดันไว้แล้วก้มตัวไปข้างหน้าครับก้มตัวไปหน้าให้สุดเท่าที่ก้มได้นะครับแขนตึงครับแขนตึงไม่เยอะไม่งอครับ รู้สึกให้มันตึงเชิดหน้าไว้ครับอย่างเงี้ยครับแค่นี้เองครับ ก็โยกโยกขึ้นโยกลงนะครับ เห็นไหมครับเป็นการยืดหลัง ยืดนะครับ แต่เราไม่ได้บิดตรงนี้คือยืด นะครับเขาบอกว่าก็ช่วยได้ท่าที่หนึ่งคือท่ายืนอย่างนี้นะครับ หรือชอบท่านี้ไม่ชอบนะครับก็มีท่านั่งครับเดี๋ยวผมจะทำดูท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองนะครับเป็นท่านั่งเมื่อกี้ท่าที่หนึ่งคือท่ายืนนะครับท่าที่สองคือท่านั่ง นั่งก้มตัวครับ ก้มตัวนะครับแต่นี่เห็นไหมครับนี่คือก้มคือการยืดแต่นี่ต้องบิดด้วยครับ โยกไปทางซ้ายครับค่อยๆโยกไปนะครับทีละนิดทีละนิดโยกไปเลยครับ ถูกต้องครับ ดีครับดีครับโยกไปเรื่อยๆครับโยกจนสุดความสามารถครับ เพราะมันจะปวดนะครับถ้าคนกระดูกทับเส้นมันจะปวดนะครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับแล้วโยกมาทางขวาครับค่อยๆโยกกลับมาครับค่อยๆกลับมาถูกต้องครับ เอามาตรงกลางมาครับ แล้วก็มาทางขวาครับ มาทางขวานะครับน้องก็บอกว่ามีแผลที่แขนจะถอดออกพลาสเตอร์บอกไม่ต้องครับของเราถ่ายแบบจริงใจเลยครับเรียวๆเลยครับไม่มีการตกแต่งนะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็โยกไปอย่างเงี้ยครับ ท่าละ15นาทีนะครับ นี่คือท่าที่2นะครับพอเห็นเป็นภาพนะครับยืดแล้วก็บิดครับ เดี๋ยวเราจะทำท่าที่3คือท่านอนนะครับ ก็ท่าที่1คือท่ายืนนะครับท่าที่2ก็คือ ท่านั่งนะครับท่าที่3ก็คือท่านอน ผมนิยมใช้มากที่สุดคือท่านอนนะครับ แต่ท่านอนเนี่ย หลายคนบอกว่าทำยากผมก็เลยคิดท่านอนเป็น2ท่านะครับ ข้อที่1นะครับชันเข่าคู่เลยครับ แล้วเอาขาไขว้ไปอีกข้างหนึ่งครับถูกต้องครับแล้วก็พลิกลงไปครับเอามือดันครับแล้วก็โยกเห็นไหมครับตรงหลังเนี่ยทางนี้เราไม่ชัดเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเอาขึ้นมาอีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็ไขว้ครับ แล้วก็ ลงครับนี่เห็นไหมครับกระดูกตรงนี้โค้งแล้วก็เรานี้ก็คือบิดเห็นไหมครับเป็นการบิด ตามหลักการเลยครับยืดแล้วก็บิด นะครับท่านี้จะไม่ค่อยปวดมากคือทำยังไงก็ทำได้นะครับ ท่าที่2ตอนนี้จริงๆที่ผมใช้จริงๆคือท่านี้ครับพับขาเป็ดก่อนครับพับข้างหนึ่งก่อนแล้วอีกข้างหนึ่งทับพับข้างนี้ครับ อย่างนี้ก็มองไม่ชัดแต่ก็โยกครับโยก โยกขานะครับโยกเองครับโยกเอง ทางนี้เดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งดีกว่าครับได้ชัด พับขาข้างนั้นครับ แล้วก็พับขาข้างหนึ่งครับเห็นไหมครับกระดูกตรงนี้จะโค้งเลยครับ โค้งมากเลยนะครับ แต่โค้งอย่างเดียวคือยืดแต่มันไม่บิดครับพอมันไม่บิดก็ต้องโยกขาครับพอโยกขาก็เกิดการบิดเห็นไหมครับเอวมันจะบิดกันกับตัวลำตัวนี่ครับมันจะบิดกันอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ครับวันละ15นาทีทำบ่อยๆครับทำมากได้มากหายเร็วครับ เนี่ยครับจาก6เดือนก็อาจจะเร็วกว่า6เดือนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เพราะว่าขี้เกียจทำนะครับถ้าขยันทำนี้หายเร็วเลยครับ เห็นไหมครับ ท่านี้ยากที่สุดแต่ว่าได้ผลดีที่สุดครับ ผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์เนาะ3ท่าท่าที่1คือท่ายืน ท่าที่2คือท่านั่งท่าที่3คือท่านอน ท่านอนก็มี2ท่านะครับคือนอนแบบง่ายกับนอนแบบยากนะครับก็ให้ท่านไปเลือกทำเอง แต่นี่มีอีกท่าหนึ่งพี่บอยนะครับเป็นอดีตผู้จัดการทางไทยแกสอน ท่าแกว่งแขนครับผมว่าดีครับตัวนี้ผมก็เคยอัดคลิปไปแล้วนะครับที่ทำอย่างนี้ครับแล้วก็ทิ้ง สำคัญคือส้นต้องกระแทกพื้นนะครับ เป็นจังหวะนะครับ การกระแทกเป็นจังหวะนี้จะแก้เรื่องอัลไซเมอร์ได้ดีครับสมองได้ด้วยการกระตุ้นนะครับเป็นจังหวะ ที่สม่ำเสมอ ครับ พี่บอยแข็งแรงมากถึงจะสูบบุหรี่จัดก็ยังแข็งแรงครับ หน้าท้องจะไม่มีแบนราบเลย นะครับ ก็เอาเรื่องออกกำลังกายนี่มันมีเยอะเลยครับแต่ว่ายกตัวอย่างการบิดการยืดเส้นแล้วบิดให้ดู หรือท่านจะไปรำไทเก๊กก็ได้ครับหรือจะไปเล่นโยคะก็ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะเจอกันเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องการขับของเสียออกนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ